กลับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมช่องส่องเหรียญไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศกับเหรียญต่างประเทศกันบ้างนะครับ ซึ่ง ก็มีสะสมไว้พอสมควรนะครับเหรียญต่างประเทศเนาะเราก็ไม่ได้จำกัดเฉพาะเหรียญไทยนะครับ ผมก็สะสมเหรียญต่างประเทศด้วยนะครับ เพราะว่ามันก็มีศิลปะอยู่บนเหรียญนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในตัวเชื่อมนะครับทางประวัติศาสตร์ที่ทำให้เราได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ เหรียญนี้เพิ่งได้มาเมื่อ 2-3 ชั่วโมงก่อนนี่เองครับเผอิญเขาเพิ่งเอามาส่งช่วงกลางคืนนะครับเหรียญนี้เนี่ยผมประมูลมาจากงาน Stack and Bower นะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นได้ว่ามันมีเนี่ย Stack and Bower นะครับก็พอประมูลมาได้ปุ๊บเนี่ยก็จ่ายเงินอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็รอเขาส่งของมานะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญนโปเลียนนะครับเหรียญนโปเลียน เอามาบอกท่านผู้ชมเล็กน้อยสั้นๆนะครับสัก 2-3 นาทีก่อนที่จะ จบคลิปนี้ไปแล้วก็จะเอาคลิปเต็มนะครับที่เกี่ยวกับเหรียญนี้นะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้รับทราบวันหลังก็แล้วกันนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ Occupation of threecapitals นะครับเป็นเหรียญที่ฝรั่งเศสชนะนะครับได้ครอบครองเมืองหลวงของ พวกรัสเซียพวก prussia นะครับตอนที่ทำสงครามกันนะครับนโปเลียนทำสงครามกันเนาะในปีประมาณ 1806 1807 ราวๆนั้นนะครับ พอชนะแล้วเนี่ยนโปเลียนก็เลยทำเหรียญที่ระลึกนะครับออกมาเนาะเหรียญนี้นะครับ Occupation of the threecapitals ปี 1807 เนี่ยนะครับเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์สมัยนโปเลียนที่ 1 อย่างที่บอกไป โดยเป็นที่ระลึกถึงการที่กองทัพฝรั่งเศสนะครับเข้ายึดครองเมืองหลวงสำคัญนะครับ สามเมืองนะครับก็คือเบอร์ลิน วอร์ซอ แล้วก็โคทันเบิร์กนะครับโคทันแบกอะไรสักอย่างประมาณนั้นนะ แล้วก็เหตุผลที่ทำสงครามนะครับจนยึดสามเมืองหลวงได้นะครับก็คือว่ามันมีความขัดแย้งของจักรวรรดิฝรั่งเศสนะครับภายใต้นโปเลียนที่ 1 กับราชอาณาจักร prussia นะครับ สุดท้ายพวกนี้ก็โดนยึดไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์ลินวอร์ซอพวกนี้เนาะ นี้ถามต่อว่าเอาแล้วโดนยึดแล้วมันยังไงทำไมตอนนี้วอร์ซอเบอร์ลินอะไรก็ยังเป็นของเยอรมันทำไมล่ะทำไมมันถึงกลับมาได้เดี๋ยวจะมีช่วงที่นโปเลียนแพ้นะครับเดี๋ยวค่อยไปคุยกันทีหลังอีกทีหนึ่งเนาะ เหรียญนี้สภาพ SP 62 นะครับก็ ถามว่าสวยไหมยังไม่ถึงกับที่สุดนะ SP 62 เนี่ยถ้า 64 ขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าสวยเลยนะครับแต่ว่าก็ถือว่าคุ้มค่าแก่การได้มานะครับเหรียญนี้หนาด้วยนะครับนี่ท่านผู้ชมลองดูเนี่ยหนาปึกเลยเขาต้องเอา2ตลับมาต่อกันเลยอะนะครับซึ่งมีไม่ค่อยบ่อยหรอกนะครับต้องเป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะทำมาดีๆและทำมาหนาๆเลยเนาะเดี๋ยวก่อนจบไปนะครับก็จะขยายรูปให้ท่านผู้ชมดูสักนิดนึงนะครับให้ขยายเหรียญนิดนึงไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมเห็นชัดหรือเปล่านะ นี่คือนโปเลียนนะครับ จริงๆมันมีภาพนโปเลียนด้วยนะเดี๋ยวผมค่อยเล่าให้ฟังนะครับเป็นหมอของนโปเลียนนะครับเอาอะไรมาหล่อหน้านโปเลียนเก็บไว้นะครับก่อนที่นโปเลียนจะตายนะครับก็ได้ภาพพิมพ์หน้าที่เหมือนนโปเลียนตัวจริงที่สุดเนาะ ด้านนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็น threecapitals ก็คือเหมือนเทพีอะไรสักอย่างเดี๋ยวผมค่อยหาข้อมูลมาก่อนนะครับ ตอนนี้ข้อมูลยังไม่แน่ใจนะครับ ก็เลยไม่กล้าที่จะนำความรู้มาบอกท่านผู้ชมเนาะโอเคถ้างั้นไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ ก็นำเหรียญสวยๆนะครับ เหรียญต่างประเทศนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเนาะเหรียญนี้ค่อนข้างใหญ่ทีเดียว โอเคครับถ้างั้นก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ